สวัสดีครับ เฟิร์ส รันเนอร์ นะครับ มีรองเท้าใหม่มาส่งกันอีกแล้วนะครับผม ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือรองเท้าอะไรนะครับ โลโก้แบบนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลากันเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่แกะกล่องนะครับ ก็จะเป็น รูดกล่องสไลด์ลิ้นชักออกมาอย่างนี้ โอ้โห อย่างนี้เลย สีแวบๆเลยนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ XTEP สองหกศูนย์ X สองจุดศูนย์ นะครับผม สีแสบมากนะครับ ในชื่อสีเนี่ยมันเขียนว่าเขียวนีออนนะครับ สำหรับตัวนี้ คู่นี้ผมก็สั่งซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้รับการสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาแกะกันให้ดูนะครับ อันนี้ก็สดๆร้อนๆเลย อ่า นี่ครับ XTEP สองหกศูนย์ X สองจุดศูนย์ นะครับผม รุ่นสองแล้ว คือรุ่นแรกเนี่ยผมไม่เคยซื้อนะครับ ไม่เคยลองสวมด้วย ก็ซื้อรุ่นสองมาเลยทีเดียว นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือเขาบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับเป็นซีรีส์ซ้อมทำความเร็วนะครับ เป็นตัวรองนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นซีรีส์ หนึ่งหกศูนย์ X ครับ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro แล้วนะครับสำหรับ ตัวท็อปของทาง XTEP ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซ้อมรองท็อปนะครับ สเปคก็จะลองลงมาเดี๋ยวผมพูดสเปคคร่าวๆ นี่ก็คือป้ายแท็กนะครับผม XTEP Fit อ่าเขาก็คือใน Upper เนี่ยก็จะเป็นแบบ รูปทรงกระชับสังเกตดูได้เลยนะครับ ค่อนข้างแบบ เป็นเป็นทรงแบบเรียวนะครับ ก็คือ XTEP Fit นะครับ แล้วก็มี xtep Power อันนี้ก็น่าจะเป็นการคืนแรง ระบบแรงของเขานะครับ อ่า xtep แปด อันนี้ก็คือโฟมครับ เป็นโฟมของเขา ป้ายแท็กก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูหน้าตากันก่อนเลยนะครับ อ่า ในส่วนของ Upper หน้าตาก็ นี่นะครับ เป็น ลวดลายแบบนี้นะครับผม มีสกรีน สองหกศูนย์ X ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Propulsive Cushioning System นะครับผม ก็มีภาษาจีนตรงนี้ เพิ่งดูคลิปจากช่องพี่แป๊บนะครับ กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง
เขาอ่านว่าอย่างนี้ครับ
观音山，观音山，
观音山，
观音山。
观音山。
ภูเขากวนอิม ตรงนี้นะครับเป็น สะท้อนแสงนะครับผม เวลาวิ่งตอนกลางคืน ก็จะสะท้อนแสงไฟได้ดีครับ ก็มีตรงนี้ก็น่าจะ เหมือนแบบ Race Day วันไหนนะครับ Location ที่ไหน เป็นเหมือน ให้เราเขียนสถิติครับ เป็นกิมมิคครับตรงนี้ อ่า ตรงนี้ สองหกศูนย์ เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ นะครับผม ชัดเจน อ่า ถ้ามองดีๆ ตรงนี้จะมีคำว่า สองหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปวิดีโอในเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะชัดหรือเปล่านะครับ อ่า แต่ผมว่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ เนี่ยมีคำว่า สองหกศูนย์ เอ็กซ์ upper ผ้าก็จะเป็นอ่าลักษณะผ้าเมดนะครับ ผ้าเมดเป็นแบบ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแข็งแบบพลาสติกมากเกินไปนะครับ มีความนุ่มอยู่นะครับสำหรับผ้า อ่า นุ่ม ไม่ได้เป็นวัสดุพวก ที พี ยู สังเคราะห์จ๋าๆนะครับสำหรับ upper ครับ ส่วนลิ้นก็ลิ้นเป็นลิ้นแบบบางนะครับ มีรูระบายอากาศ อ่า มีรูระบายอากาศมานะครับ เชือกก็ เชือกไม่ได้เป็นเชือกแบบหนานะครับ เป็นเชือกปกติ ไม่ได้มีปมอะไรนะครับ เชือกทั่วไป รูร้อยเชือกก็มีช่องร้อย runner loop มาให้นะครับ ตามสไตล์รองเท้า racing นะครับผม ส่วน heel counter ก็จะมีบุนุ่มมาตรงนี้นะครับ เป็นโครงนะครับ โครงก็แข็งกำลังดีนะครับ อ่า โครงแข็งกำลังดี ไม่บางไปนะครับ อ่า ในส่วนของ insole นะครับ insole ก็ถอดได้นะครับผม insole ก็เจาะรูมาแบบนี้นะครับ xtep สองหกศูนย์ X สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า ข้างใน insole ก็ประมาณนี้ อ่า upper ค่อนข้างถักมาถี่เลยนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วย จะสังเกตเลยจะเห็นสีส้มนะครับของ insole ด้านในด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอามือล้วงเข้าไป อ่า เอามือล้วงเข้าไปเนี่ยครับ เห็น เห็นมือไหมครับ อ่า คิดว่าน่าจะระบายอากาศดีประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ upper แบบนี้นะครับ น่าจะไม่ร้อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วทอมาค่อนข้างมีรูเยอะนะครับสำหรับ upper แล้วก็ที่สำคัญไม่หนานะครับ upper ค่อนข้างแบบมีความบางมากนะครับ ไม่แข็งด้วยนะครับ แล้วก็ข้างๆ upper ข้างๆ upper ในส่วนของการสัมผัสของนิ้วนะครับ ข้างในมันจะลื่นๆนะครับ ขอบตรงขอบขอบที่สัมผัสกับนิ้วนะครับ จะลื่นๆนะครับ ข้างในจะมีเหมือนเหมือนผ้าไมโครไฟเบอร์เป็นสักหลาดนิดๆนะครับสำหรับตรงขอบ แต่ตรงนี้เป็นลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองสวมใส่แล้วลองใช้งานดูนะครับ ว่ามันมีปัญหาเสียดสีอะไรหรือเปล่านะครับ อ่า มาส่วนมาในส่วนของ midsole นะครับ midsole ก็เป็น XTEP แปด นะครับ โฟมลักษณะโฟมของ midsole ก็จะเป็นลักษณะอ่าถ้ากดนะครับ มีความค่อนข้างแน่นอยู่นะครับ แล้วโฟมก็จะเป็นลักษณะเม็ดๆนะครับ จะเห็นเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นรูปฟูแบบเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ ในโฟมเนี่ยเขาบอกว่าเป็น ทรี ดี Printing ชิ้นเดียวนะครับ มีเป็นชิ้นเดียวไปเลย ปกติแล้วจะเป็นซ้อนสองชั้น แล้วก็มีคั่นกลางด้วย แผ่นคาร์บอนนะครับ แต่เนี่ยแผ่นคาร์บอนจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีโฟม ชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่งอยู่ด้านบน แต่ในใน midsole หลักเนี่ย จะเป็นก้อนเดียวเลยครับ ในส่วนของ midsole รุ่นนี้นะครับ ตามสเปคที่เขาแจ้งมานะครับผม แล้วก็เป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ อ่า อันนี้แผ่นคาร์บอน ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น ที สี่ร้อย นะครับ ใน ที สี่ร้อย ก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนที่ มีลักษณะไม่ได้แข็งมากนะครับ เป็นระดับกลางนะครับ ถ้าจะเป็นแข็งมากๆก็จะเป็น ที เจ็ดร้อย นะครับ ที เจ็ดร้อย หรือ ที เก้าร้อย ในรุ่นท็อปล่าสุดเลยนะครับ ที่เป็นสีทองนะครับ แผ่นคาร์บอนของเขา ลอง กดกดดูก็แข็งอยู่นะครับ แผ่นคาร์บอน อ่าแล้วลองผมลองบีบโฟมดู อ่าโฟมแน่นเลยนะครับ คู่นี้ stack height ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เพราะว่า ไปดูสเปคมาเขาไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่า stack height เท่าไหร่ แต่ว่า เท่าที่ทราบมาคร่าวๆ drop น่าจะ drop หกนะครับคู่นี้ แต่ไปดูช่องของ พี่แป๊บกูรู้บ้างไม่รู้บ้างมาของพี่แป๊บจะเป็น สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับไซส์ด้วยนะครับใน stack ในเลขตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยเป็น อ่าของผมเป็นไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ สี่สิบห้า อี ยู นะครับ คู่นี้อ่ามาในส่วนของพื้น พื้นเนี่ยเป็น พื้นของ XTEP เองนะครับ เป็นยางแบบยาง ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแบบ ทนทานเลยนะครับ ที่เขาเคลมไว้น่ะ แล้วก็จากการที่เพื่อนๆใช้งานของ XTEP เนี่ย พื้นของ XTEP เนี่ย ทนทานมากๆ แล้วก็ยึดเกาะดีมากๆเลยนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมีดอกยางที่เขียนว่า สองหกศูนย์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ดูสังเกตดอกยางนะครับ เป็นซี่ๆเลยนะครับ ดอกยาง ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ว่าหนาประมาณนึงนะครับ ไม่บางเกินไปนะครับสำหรับ ยางของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นยางสีเขียวเลย มีดอกยางครับ ชัดเจน อ่าเขาเคลมมาไว้ว่าคู่เนี้ย ยางของ XTEP เนี่ย มันวิ่งได้ถึงระดับ สองพัน กิโลเลยนะครับ ที่เขาเคลมมานะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าคู่เนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ในไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบห้า อี ยู นะครับ แต่ข้างหลังของเขาเนี่ย จะเป็น สองแปดห้า นะครับ ในหน่วยของ ซี เอ็น ก็คือ ซี เอ็น เนี่ยเท่าที่ดูคร่าวๆมาก็คือเขาบอกว่า หน่วยเนี่ยมันดูเป็นความยาวเท้าจริงนะครับ แต่ซึ่งเท้าจริงผมเนี่ย แค่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ไม่ถึง ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ทีนี้เราก็เลือกไซส์เนี่ย ส่วนมากรองเท้าจีนเนี่ยถ้าเลือก อี ยู เนี่ยจะค่อนข้างแม่นกว่านะครับ ดู อี ยู นะครับ อันนี้ของผมเป็น สี่สิบห้า อี ยู ก็ ตรงไซส์คู่อื่นนะครับ แต่เดี๋ยวต้องลองสวมก่อนนะครับ ว่าอันนี้ตรงไซส์หรือเปล่า แต่ส่วนมากหลังๆรองเท้าจีนเนี่ยถ้าดู อี ยู เนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ อ่าสำหรับน้ำหนัก คู่นี้หนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบห้า อี ยู นะครับผม อ่ามาข้างซ้ายดูนะครับ มีป้ายแท็กอยู่ สองร้อยหกสิบหก นะครับ มีป้ายแท็กอ่า เดี๋ยวผมลองลองเอาป้ายแท็กออกนะครับ อ่าทีนี้ผมลองเอาป้ายแท็กออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งดูอีกทีนะครับสำหรับ ข้างซ้ายนะครับ อ่าสองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ข้างขวาอีกทีหนึ่ง สองร้อยห้าสิบเก้า ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้ต่างกันเยอะ สำหรับคู่นี้ก็ออกแบบมาให้สำหรับใช้ในการทำความเร็วนะครับ วิ่ง Tempo Interval Speed Race นะครับ แล้วก็แข่งขันก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้แบบต้องการรองเท้าที่ Performance เต็มที่นะครับ คู่นี้เอาไปแข่งขันได้นะครับผม เดี๋ยวผมไปลองใช้งานแล้วมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับอ่าคู่นี้ผมกดใน Shopee มานะครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ พอรวมส่วนลดแล้วก็น่าจะเหลือ สามพัน ปลายๆ สามพัน กลางๆนะครับผม สำหรับ XTEP ก็จะมีวันพวกวัน Payday วันลดราคาที่มีเลขเบิ้ลเลข สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ข้างล่างคลิปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปลองสวมใส่แล้วมาลองคุยถึง feeling แรกของการสวมกันดูนะครับ แล้วก็ sizing เนี่ยมันได้ไหมนะครับ รวมไปถึง fitting ต่างๆเนี่ย ที่เขาเป็น xtep Fit แล้วเนี่ยรูปทรงเรียวๆเนี่ยสำหรับเท้าที่ กว้างหน่อยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองสวมใส่กันดูครับผมอ่ะทีนี้มาลองสวมใส่ให้ดูกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ดูเบื้องต้นก็คือ เชือกเนี่ยผมมัด runner loop เลยนะครับ เชือกยาวเหลือเฟือนะครับ สำหรับคู่นี้มัด runner loop แล้วยาวเหลือเฟือเลย อ่าสวมใส่ครั้งแรก ตรง upper เนี่ยไซส์โอเคนะครับ เหลือหนึ่งนิ้วโป้งพอดีนะครับสำหรับไซส์ อ่าเลือกตรงไซส์ได้จะเหลือมากกว่า อ่าในในรองเท้าจีนเนี่ยผมสังเกตเนี่ยจะ ความยาวถ้าเลือกตรงไซส์เนี่ยจะเหลือมากกว่า ประมาณ สองมิลนะครับ เหลือมากกว่าประมาณสองมิล บางคนถ้าเกิดต้องการ Racing Fit เนี่ย อาจจะ พิจารณาลดไซส์ครึ่งไซส์ได้นะครับหรือว่าบางคนที่เผื่อไซส์มาแล้วเนี่ย หนึ่งจุดห้า เซน หรือว่า เผื่อไปเยอะๆแล้วเนี่ยถ้าเนี่ยอาจจะ พิจารณาลดครึ่งไซส์ได้ในรองเท้าจีนนะครับแต่ถ้าเกิดใครใส่ตรงไซส์ที่เผื่อจากรองเท้าคู่ปกติ หนึ่งเซนแล้วเนี่ยคู่เนี่ยใส่ตรงไซส์ได้นะครับ สำหรับเท้าจริงผมเนี่ยความยาวเท้าก็ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็ ความกว้างเนี่ย สิบจุดห้า นะครับก็ยังไม่ถึง สอง อี นะครับ แต่ก็ใกล้ๆ สอง อี ครึ่งๆนะครับใส่คู่นี้เนี่ยที่ผมบอกว่า มันเป็น xtep Fit เนี่ย หน้าเท้าที่ค่อนข้างรู้สึกค่อนข้างเรียวเนี่ย พอใส่จริงแล้วเนี่ยไม่บีบนะครับไม่บีบนิ้วก้อยเลยครับ พอดีเลย เหลือพื้นที่ นิ้วขยับได้อิสระโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ upper การเสียดสี นิ่มนะครับข้างในไม่มีอาการรู้สึกสากเท้าเลยนะครับ แล้วก็โฟมมีลักษณะนุ่มแน่นเลยนะครับ อ่าเท่าที่เดินตอนนี้ นุ่มแน่นแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบกระด้างนะครับ เป็นนุ่มแน่นเป็น firm firm นะครับ อ่าผมว่าต้องลองไปนวดสักหน่อยนะครับลองไปนวดลองไปวิ่ง สักประมาณห้าโลสิบโลนะครับผมว่าน่าจะเข้าที่ขึ้น ในรองเท้าเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่กระด้างนะครับ ค่อนข้างมีความสบายเลยนะครับ ใส่แล้ว heel ตรง heel เนี่ย ล็อกกระชับค่อนข้างโอเคนะครับ ความมั่นคง เนื่องจากข้างหลังเนี่ย จะมี ออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ตรงกลางเนี่ยจะเว้านะครับ จะมีการเว้ากลาง ผมก็มีอาการเท้าล้มเท้าแบนเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะมีนิดนึงนะครับ ในการล้มในเล็กน้อยเพราะว่าลักษณะสรีระส่วนตัวนะครับ แต่ต้องไปลองวิ่งก่อนนะครับว่าพอวิ่งจริงแล้วเนี่ย เวลาเราลงเต็มเท้าเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า อ่าแต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าลองเดินดูนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ค่อนข้างมีความหักหน้าเลยนะครับ มีความกิ้งเลยครับตรงนี้ เพราะว่าเนื่องจากโฟมข้างหน้าเนี่ยมัน ค่อนข้างมีความแน่นอยู่นะครับ แล้วก็เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะกิ้ง กิ้งไปข้างหน้าทันทีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองย่ำย่ำดูนะครับว่า feel เป็นไงลองกระโดดดูสักหน่อยก็ได้ครับ อ่า เบื้องต้นรู้สึกถึงความตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ ไม่กระด้างนะครับ พอผมลงน้ำหนักเท้าแรงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกกระด้างเท้าเลยนะครับ สำหรับคู่นี้แล้วก็ รู้รู้สึกถึงลมที่เข้าหน้าเท้าด้วยนะครับ อ่า ที่ผมบอกว่ามันเจาะรูทอระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับสำหรับ upper แบบนี้ เนี่ยครับสำหรับ XTEP สองหกศูนย์ X สองจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งจริงแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อคู่นี้ก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ราคาก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ สามพัน ไปปลายๆนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวเจ้า XTEP สองหกศูนย์ X สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ First Runner เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ